สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆมาปรุงดินเก่านะคะ นี่ต่ายมีดินเก่าอยู่เพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ ดินเก่าที่อยู่ในกระบะปลูกผักอันนี้นะคะ เขาเก่าแห้งแข็งแล้วก็มีพวกหญ้าเกิดขึ้นจนหญ้าเนี่ยตายไปเลยนะทุกคนเนี่ยค่ะ พวกวัชพืชที่เคยขึ้นแห้งตายไปหมดเลยค่ะ เริ่มแรกเดิมทีนะคะต่ายก็ปลูกผักลงในกระบะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นถังน้ำพลาสติกนะ แล้วก็เป็นถังน้ำที่เสียแตกรั่วอย่างเงี้ยค่ะพ่อกรก็เลยมาตัดแบ่งครึ่งให้ แล้วต่ายก็เอามาปลูกผักนะคะ พอเราปลูกไปนะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นดินเก่า แล้วต่ายก็ยังไม่ได้ปรุงใหม่สักทีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีดินเก่าๆแข็งๆแบบนี้อยู่เต็มเลยนะ วันนี้ก็เลยจะเอาดินเก่ามาปรุงใหม่นะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะ ดินเก่าตัวนี้เอามาปลูกผักไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ เอามาปรุงใหม่ค่ะ แต่ก็ได้เตรียมอินทรีย์วัตถุต่างๆ ไว้พร้อมแล้วค่ะทุกคน ที่แน่ๆตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการหมักนะ ยังไม่ได้ผ่านการหมักก็เอามาปรุงดินได้ค่ะ แล้วก็เปลือกถั่วนะคะ ใช้วัตถุที่เพื่อนๆมีได้เลยนะ ใช้อินทรีย์วัตถุที่เพื่อนๆมีได้เลยนะ ใครไม่มีเปลือกถั่วก็ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้เป็นเศษใบไม้แห้งอะไรก็ได้นะ ส่วนสองอันนี้เนี่ยก็เป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้ แล้วก็มีเปลือกไข่มาปนๆด้วยค่ะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับค่ะ ของเหลือๆจากในครัวเนี่ยแต่จะมีประจำอยู่แล้วนะ ของเหลือจากในครัวเหลือจากที่เราทำกับข้าวไม่ต้องทิ้งเลยค่ะทุกคน เอาเก็บไว้ปรุงดินค่ะ ใครที่ไม่ได้นำมาปรุงดินทันทีก็ไม่เป็นไรนะคะ ตากผึ่งแดดผึ่งลมไว้นะ แล้วก็วันไหนที่เราจะปรุงดินก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่ายจะปรุงในกะละมังนะวันนี้ ก็จะเททุกอย่างลงไปเลยค่ะ ขอสวมถุงมือก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เททุกอย่างลงไปเลย เริ่มต้นเดี๋ยวจะเทขี้วัวก่อนค่ะ เทลงไป เปลือกถั่ว เศษผักเศษผลไม้ต่างๆ เทเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะทุกคน ดินเก่าค่ะ เศษหญ้าแห้งเราใส่ไปด้วยเลย ดูดินค่ะทุกคน เป็นรอยขึ้นคลื่นเลยนะ เก่าจริงๆ แข็งจริงๆค่ะ โอ้แน่นมากค่ะแข็งมากนะคะหักยากเลย เอามาปรุงใหม่นะ เดี๋ยวดินเก่าๆเหล่านี้ก็จะกลายเป็นดินดีที่มีความสมบูรณ์ค่ะ ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะไม่ต้องไปหาซื้อดินใหม่เลยนะทุกคนใช้ดินเก่าที่เรามีให้เกิดประโยชน์ค่ะ ถ้าเราพอที่จะขยำเขาได้ก็ขยำนะแต่ถ้าขยำไม่ได้ก็รดน้ำนะคะช่วยค่ะ ใช้น้ำเปล่ามารดสักหน่อย แข็งมากเลย นี่ หักหักหัก เดี๋ยวขอใช้ตัวช่วยนิดนึงนะ แข็งมากค่ะทุกคน จริงๆแล้วแต่มีอีกกระบะหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะแต่คิดว่าคงไม่ได้ใส่ไปเพิ่มแล้วน่าจะใส่ดินเก่าไปแค่2กระบะนะเพราะว่า ดูเหมือนจะใช้ดินเก่าเยอะเกินไปนะคะ ให้เขา พอดีสมดุลกับอินทรีย์วัตถุที่เราเตรียมมาดีกว่าเนาะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าเลยค่ะ ก้อนไหนที่แข็งๆเราก็พยายามทำให้เล็กลงนะเล็กได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องรดน้ำไปอยู่แล้วเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เศษผักที่ใหญ่ๆนะคะฉีกสักหน่อย แยกเขาสักหน่อย อันนี้เป็นผักกาดเขียวนะ เอามาดอง ต้นเขาใหญ่มากค่ะ เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็ รดน้ำละค่ะ น้ำไต่เตรียมไว้แล้วนะ ทีนี้เราจะใส่ตัว จุลินทรีย์ลงไปผสมกับน้ำเปล่าด้วยนะคะ จุลินทรีย์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะนี่ขวดนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเทผสมลงไปก่อนใช้เขย่าก่อนทุกครั้ง ผสมลงไป เข้มข้นหน่อยนะคะ เทลงไปเยอะหน่อยแล้วก็ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ราดรสได้เลยค่ะ มาราดรสลงในกะละมังได้เลย ยังไม่ต้องเทไปเยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นวิธีการปรุงดินนะ ทำง่ายๆค่ะทุกคน เนี่ยดินที่เป็นก้อนๆแข็งๆเดี๋ยวเขาก็จะ ค่อยๆนิ่มเองนะ แล้วก็ จุลินทรีย์ต่างๆก็จะทำการ ย่อยอินทรีย์วัตถุนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการปรุงดินค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หาเอาพลาสติกนะคะ มาปิดคลุมดินที่เราปรุงไว้นะ ไม่ให้น้ำฝนหยดลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ให้โดนแสงแดดมากจนเกินไป เราก็ต้องปิดคลุมเขาไว้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะเอาพลาสติกแผ่นใหญ่ๆนะคะ มาปิดไว้ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ปิดหมักไว้แบบนี้นะคะทำการหมักประมาณ 5-7 วันนะ จริงๆแต่ก็อยากให้ครบ 7 วันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดด่วนนะคะ อยากจะรีบใช้ดินแล้วก็ 4-5 วันนำไปใช้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลาประมาณ 5-6 วันเนี่ยต่ายจะมาเปิดให้ดูนะ ว่าดินที่เราทำการปรุงในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ